อาวุธที่ทรงอานุภาพของพระพุทธเจ้า คือธรรมจักรสังหารพิฆาต บ่มีเทวดา มาร พรหม หรือสิ่งใด จักต้านทานธรรมจักรได้เลย สังหารซึ่ง ตัณหา ราคะ อุปาทาน ให้สิ้นภพชาติเกิดอีกแล้ว จักได้ชื่อว่า อาวุธทรงอานุภาพ และธรรมจักรเคลื่อนไปแล้ว เพื่อดับภพชาติใดๆ วิวรธรรม เจ้าหัวป่ายอดแก้ว ยาคูวัดป่า เสนาสนะ วัดป่าเจ้าสัว อุบลประเทศ สาธุ สาธุ สาธุ